HacLiT。
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม The Lost Fear นะครับ เป็นเกม แนว horror นะครับผม แล้วก็เป็นเกมที่จะมาต้อนรับในวันฮาโลวีนแน่นอนนะครับ อ่า ถ้านับเกมเทเกเทเกแล้วก็นับ Don't Scream เนี่ยมันก็อาจจะไม่สะใจหรือจุใจคนบางคนนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมาแบบมาเต็มที่นะครับสำหรับเกมนี้เนาะซึ่งเกมนี้เนี่ยก็ผู้พัฒนานะครับอายุเพียง สิบสาม ปีนั่นเอง ก็ถือว่าเป็นคนที่อายุน้อยมากๆเลยครับสำหรับการทำเกมเกมหนึ่งเนาะนะครับ แล้วเขาใช้เวลาในการทำเกมนี้เพียงแค่ สอง สัปดาห์นะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ทำเกมเต็มมามากพอนะครับ เขาบอกว่าระหว่างที่เขาทำเนี่ยเขาก็ cancel เกมนี้ไปนะครับอืมนะครับและเกมนี้จะเป็นเกมแนวปริศนาหาคำตอบอะไรพวกนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างสำหรับ เกมของผู้พัฒนาอายุ สิบสาม นะครับ มาดูกัน โอเค อ๋อ คือมัน ไม่ต้องมีปัญหาเกี่ยวกับผู้ performance นะครับ แต่ว่าถ้า แต่ถ้าคุณ อ่า อะไร แต่ถ้าทำได้เนี่ย แนะนำว่าให้เป็น quality high นะครับผม เออ แล้วก็ระวัง เสียงรอบๆด้วยนะครับ เขาอาจจะมองคุณอยู่ โอ้โห เฮ้ย ต้องให้เราระวังรอบๆเหรอ จะเป็นไอตัวหน้า หน้าตัวนี้กัน อะไรไม่รู้ว่าตัวอะไรอะ นี่มันจริงกันเหรอ เป็นไปไม่ได้ ฉันคิดว่าฉันตื่นแล้วแต่ว่า นี่มันไม่ใช่ห้องฉัน อุ้ยมีเนื้อเรื่อง โอ้โหผมว่าถ้าพัฒนาเต็ม ก็น่าสนใจอยู่นะเกมเนี้ย โอ้ my god high quality นะเกมเนี้ย อาจจะมีหน่วงบ้างนะ ขออภัย อ่ากด อ๋อ กด E interact Oh my god คือมันให้แนวไอเกมที่ผมเคยเล่นอะ เอ พี เอส นั่นอะ เออ แต่ว่ามัน โอ้โห เอ๊ะ มีทำไมมีห้องกับห้องอีก What ทางเดียวกันนะเนี่ย เดี๋ยวนะ ผมปรับเมาส์ได้ไหม เหมือนจะปรับไม่ได้นะเมาส์ โอเค อืม โอ้โห เงา นี่ฉันอยู่ไหนกันแน่เนี่ย ไม่รู้ แต่เหมือนจะวนลูป โอ้โห เออ มันเหมือนจะวนลูปจริงนะเนี่ย ต้องเดินอย่างนี้ไปเรื่อยๆหรอ เขาบอกว่าให้ระวังรอบๆให้ดีครับ เพราะเขาอาจจะมองคุณอยู่ โอ้โอโอเค เดินไปสินะ อ่าโอ้โห กำแพง โอ้ย ตื่นเต้น นี่เกมสั้นๆเนี่ย อุ้ย ห้องเปลี่ยนเหรอครับ อ่า เป็นแผ่นไม้ ไม้เริ่มพังแล้ว หันไป ไม่มีอะไร โอ้ใจกัน รู้ไหมว่าใครอยู่ข้างหลังนาย ไม่หัน ไม่หันได้ไหม ไม่มีใครนี่หว่า อ๋อ รู้จักคนข้างหลังไหม ใคร มันไม่มีใคร ใครวะ ไม่มี ดู ใครวะข้างหลัง คือเราต้องเดินไปดูเหรอ ฮะ ทางทาง ทางไปไหนแล้วเนี่ย เออ ทางไปไหน อุ้ย อันแน่ มีเปลี่ยนฉากไม่เนียน เฮ้ย โอ้ย แม่งเอ้ย โอ้โห เราลดกาดอะโอ้โอ้ย โอเค ทำใจไว้ ทำใจเข้มแข็ง อืม มันก็ไม่ได้น่ากลัวอะไร ก็แค่จัมป์สแกร์นิดหน่อย เออ โอเค อ่า อ่า ต้อง ต้องกดใช่ไหม เอาขึ้นเสร็จ โอ้ มีอีกชั้น เอ้ย มีชั้นด้วย อุ๊ย โอ้ ตกใจ ฝาท่อ ฝาอย่างท่อ อ่า ตรงนี้มีไหม นี่ไง ตรงนี้มีไข่ โอเค โอเค เรียบร้อย จะมีอะไรตอนกลับนะ รู้เลย อยู่ข้างหน้าเนี่ยมี ดูจะฟึบ ไม่มี โอเค หืม <laughs> มีเก้าอี้นะ แล้วก็มีกระดาษ นายยังมีเวลาอยู่ตอนที่ฉันคิดว่าอาจจะมีใครบางคนถูกฆ่าเหรอ อืม ใครใครถูกฆ่า อย่ามาฆ่ากันได้ไหม นี่คือเกมคนอายุสิบสามจริงเหรอ เออมันทำดีเกินเนาะน้อง แปลว่าน้องเขามีความสามารถมากครับ ในการทำเกมนี้ เออมันยอดเยี่ยมเลยนะ อุ้ย อ่า ขนลุกขนพองขนลุกขนพอง ได้ได้ได้ ได้สะดุ้งได้สะดุ้งอยู่อืม ได้สะดุ้งอยู่อุ้ยโอ้โหตกใจผมว่าอันนี้น่าตกใจกว่า ไอ้หัวมุมเนี่ยไม่ชอบสุดละ โอ้โห โอ้โห โซ่ไม่ขยับให้เราด้วยเราต้องเดินหลบเอง อะ อะ อะไร ตัวอะไรวะน่ะ โอเค ตัวอะไรไม่รู้ ไปละ ไก่ปู อุ้ย ตอนแรกก็เห็นแล้วแหละว่า อะไรมัน ไอ้นี่ แต่นั่นอะไรอะ เห็นปะ ตาขาวๆ ไปไม่ได้ด้วยไปไม่ได้ก็ไม่ไป ไปอีกด้านหนึ่ง ด้านนี้ไปได้ครับ อุ๊ย ไอ้นั่นมันตามดูเราอยู่อะ อ๋อนี่เหรอที่เขาบอกว่า อาจจะมีอะไรตามดูเรา โอ้โหเสียงนาฬิกา ไป เอามีอะไรไหม ไม่มีนะวิ่งต่อนะ โอเค อืมแล้วเป็นห้องอะไรเนี่ย เอ่อ นกบินไปทางเหนือในช่วงหน้าร้อนแล้วก็ทางตะวันตกในช่วง ใบไม้ใบไม้ร่วงเหรอเอ้ยใบไม้ผลิดิ สปริงไปทางตะวันตกในหน้าในฤดูใบไม้ผลิไปทางตะวันออกในฤดูใบไม้ร่วงนะครับแล้วก็ไปทางใต้ในฤดูหนาวนั่นเอง อ๋อ puzzle โอเค เอ่อแล้วต้องทำไง อ่าเดี๋ยวนะ โอเค ถูกใช่ไหมเนี่ย เออ ถูกก็ถูก อ๋อปริศนา เอ้ย ไม่ยาก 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 ถือว่าใช้ได้ นะสำหรับปริศนา เดี๋ยวนะ ผมว่าทางนี้แหละ เมื่อกี้น่าจะทางกลับ แล้วมีโต๊ะด้วย ไปต่อ ประตูแดง เปิดมาเจอแน่ อย่างอย่างโอ้ มีแสงไฟ เนี่ย เดี๋ยวเราทำให้เราเหมือน safety อ่ะ แล้วก็จะมีผีมาหลอก ใช่ไหมล่ะ โอ้โห โอเค เออ ถ้าเรากลับทางเมื่อกี้ ไม่ได้ ไม่ได้ กลับไม่ได้แล้วด้วย เออ โอ้โห แล้วอย่างแหลก frame drop อ่ะ จะมีอะไร อะไรอ่ะ ใครวะ เฮ้ย ไอ้นี่ใครอ่ะ ไม่เป็นมิตร รู้สึกไม่เป็นมิตร ไปห้องดีกว่า โอ้โห อย่างตก โอ้โอ้โอ้มัน มัน คือมันตกอะไรไม่รู้อะก็เราวิ่งไปตรงไฟแล้วมันไม่มีอะไร เนี่ย แล้วอะไรตรงเนี้ย โอ้โห ยื้อยื้อเลย เออ อ่ะ เรามาละ มาแล้วไงต่อ อ๋อ กุญแจ โอเค อ่า ไปเปิดห้องนู้นสินะ ไม่มีอะไรหรอก อืม อันแน่ ทำเป็นปิดฟงปิดไฟ เฮ้อ บอกเลยไม่ได้กลัวนะ อืม เออ ไม่ได้กลัวเลย ใครจะไปกลัวเกมแบบนี้ น้องน้องต้องไปพัฒนา jump scare ให้มัน มากกว่านี้นะ เออ <laughs> โอ้ย โอเค กูยอมก็ได้ อืม ยอมก็ได้ โอ้โห คือผีมันมีอยู่รูปแบบเดียวอะ ไอเราก็ยัง โอเค ทางเดียวเท่านั้น ทางเดียวเท่านั้น โอ้โหโรงพยาบาลหรือเปล่าไม่มีเตียง เตียงผู้ป่วย โอ้โอ แล้วมีโน้ต เขียนว่า นี่มันแปลกไหมถ้าฉันได้ยินเสียง อ๋อ ฉันชอบเสียงกรีด เอ่อ แปลก อย่ากรี๊ดเลยดีกว่า โอ้โห เดินหลบเลย พี่ขอหลบนะ นะครับ ไปแล้วนะครับ ไม่อยู่นะครับ ไม่หันหลังด้วย ขอพูดใหม่ พี่อยากหันหลังกลับแล้ว อุ้ยมันเป็นเหมือนห้องเลื่อย อุ้ย โอ้โห แล้วมันมีศพ โอ้โห มันมีศพร่วงลงมา โอ้โอ้อย่า เดี๋ยว อย่าติดเหลือง อย่าติดเหลือง โอเค ไปต่อ ไปกันต่อเนื่อง เกมสิบนาทีจริงปะเนี่ย ไหน ไหนบอก ไหนบอกสิบนาทีไงน้อง โอเค หาแฉลงใช่ไหม ไม่ใช่ หรือกูต้องงัด ต้องหาบางอย่าง โอ้โห แล้วเอาเก้าอี้ออกให้กูด้วย speedrun เลยแล้วกัน โอ้ย การวิ่งคือสิ่งที่ไม่ควรทำตอนเล่นเกมผีนะครับ เพราะว่าถ้ามึงไปเจออะไรเข้ามึงก็ตายก่อน ห้องนี้ว่างเปล่า ถึงห้องจะว่างเปล่า แต่ใจเราก็ยังไม่เหงา เพราะมีคนมาอยู่ด้วย ใครวะ โอ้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 โห อัน อันนี้แหลก frame frame drop เหลือสิบแปดสิบเก้าแล้ว อ๋อ แล้วใครทำประตูพัง โอ้โห น้อง คือน้องทำกราฟิกได้แบบ พี่แหลกมาก อ๋อ มี cutscene มี cutscene ขออภัยในความแหลกด้วยนะ โอ้โอ อะไรข้างล่าง เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย นี่ไงตัวที่มันกิน กินโซ่ โอ้ โอ้ ฉันพยายามแล้ว ฉันพยายามที่จะตื่น แต่ตอนนี้ ฉันเป็นหนึ่งในพวกมันแล้ว เร็วๆนี้ นายก็จะเป็นเหมือนกัน โอ้โห โอ้ย อือหือยังจะมีช็อตท้ายอีก <laughs> สะดุ้ง เออ โอเค ก็ จบไปแล้วนะครับ นี่นะครับ น้องชื่อวาสโกล็อกค่านะครับ อายุ สิบสาม นะครับทำเกมนี้ สอง สัปดาห์ที่ผมบอกไปนะครับ ก็จบไปกันแล้วนะครับ กับเกม The Lost Fear นะครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างนะสำหรับฮาโลวีนในปีนี้นะครับ ก็เป็นเกม สั้นๆนะครับ ที่เอามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเนาะเพราะว่าก็เกมเอาสาวสะพานเฮียนก็ยังไม่ ออกมานะครับ ก็ต้องรอกันนะว่าเมื่อไหร่จะมากันนะครับผมโอเค วันนี้ขอตัวลาไปแล้วใครชอบอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้ว เจอใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับบ๊ายบาย